โอ๊ย โอ๊ยร้อนจริงๆ ที่นอนพี่เปียกเหรอคะ ที่เปียกคือที่นอนพี่เหรอ คงไม่ใช่ที่นอนหนูอะนะ user คงไม่ใช่ที่นอนหนูอะนะ ดูสิคะ นมเป็นนม เอวเป็นเอว ก้นเป็นก้น โอ้ย เหนื่อยไหม เหนื่อยค่ะพี่ทิวแต่ก็คุ้มกับค่าเหนื่อยอยู่ ขอบคุณค่ะ user จ๋า user ค่ะ อ่ะ เอ้ย thank you พี่อลัง thank you อ่ะมาอย่าให้ ขอบคุณนะคะ